สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่หนึ่งร้อยห้าค่ะ หนึ่งศูนย์ห้า นะคะ ไม่ต้องตกใจว่าทำไมวนกลับมาเลขที่หนึ่งศูนย์ห้าหลักร้อยต้นๆอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวอธิบายก่อนนะคะ อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้อธิบายนิดนึง เดี๋ยวหลายคนจะงงว่าเอ้ยมันเป็นของเดิมหรือเปล่า อันนี้เป็นคลิปใหม่ของใหม่นะคะ เพราะว่าเรารันไปจนถึงคลิปที่พันแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้มันเป็นเลขสี่หลัก ส้มกลัวว่าคุณแม่จะจำรหัสยาก แบบสักพักนึงมันจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สี่ แปด เก้า อะไรเงี้ย มันจะเป็นเลขสี่หลัก ตึ๊ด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  หนูกลัวว่าจะจำยากจำสับสน แล้วก็จำตกจำหล่นกัน หนูก็เลยอยากให้มันเป็นเลขแค่สามหลักพอ ก็เลยขออนุญาตรีรันกลับมาเป็นเลขหนึ่งเริ่มที่ร้อยเป็นต้นไปนะคะ ก็เอาแบบนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะซ้ำกับของเมื่อหลายปี สี่ห้า ปีที่แล้ว เพราะว่าคลิปเดิมเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วที่มันเป็นเลขอันนี้หนูลบไปแล้วนะคะ เราจะรันกันมาที่รหัสร้อยใหม่นะคะ เดี๋ยวก็ไล่ขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ตามนี้นะคะ อธิบายก่อนจากลูกค้าประจำที่แบบหลายคนเอ้ยทำไมมันวนมานี้อีกแล้วนะคะอ่ะทีนี้เข้าเรื่องของเรากันดีกว่า ตัวนี้คุณแม่คะอันนี้จะเป็นแบบใหม่นะคะ ใส่สบายมาก บอกก่อนเนื้อผ้าน้องเป็นลินินนะคะ เป็นเนื้อผ้าลินิน แต่ว่าคือทรงอ่ะเป็นทรง oversize เป็นทรงแบบว่าทรงแบบทรงใหญ่กว่าตัวทรง oversize ทรงที่แบบใส่สบายชิลๆแต่ว่าดูดีมากตอนแรกอ่ะคืออยู่ในไม้ ก็กำลังคิดว่าเอ๊ะคุณแม่จะเข้าใจทรงนี้ไหมแต่อยากจะบอกเลยว่าถ่ายรูปก็สวยใส่ก็สบายอีกต่างหากตัวเนี้ยจะใส่ match ยีนยังเข้าเลย อันเนี้ยท่อนล่างอ่ะหนูใส่เป็นพลีทมาพลีทสีน้ำตาลเข้มใส่กางเกงอะไรก็เข้า แล้วก็ตัวเนี้ยอเนกประสงค์ใส่อยู่บ้านบอกเลยว่าอันนี้เป็นเนื้อลินินเนื้อดีเลยค่ะลินินเนื้อดีคือมันจะไม่แข็งกระดกกระเดก ไม่กระดกกระเดกแล้วก็ไม่ได้บางไม่ได้นิ่มอันนี้เป็นลินินแท้แล้วก็พิมพ์ลายนะคะ เป็นทรงนี้เป็นทรง oversize นะคะ ทรงเท่เลยทรงเก๋เลยนะคะ ตัวนี้ สาวๆก็ใส่ได้นะคะ ตัวนี้ดูลดอายุลงเลยค่ะ เดี๋ยวต้องบอกไซส์ก่อน ลินิน free size ตัวนี้เนี่ยค่ะ เนื่องจากว่าเขาเป็นทรง oversize ประมาณนี้นะคะ วัดอกเสื้อได้ถึงห้าสิบ เสื้อค่ะแน่ค่ะอกเสื้อวัดได้ถึงห้าสิบแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่ามันเป็น oversize ไหล่มันจะแบบเป็นอย่างนี้นะคะ มันจะรูไปตามตัวเรา มันจะรูไปตามตัวเราเห็นไหมคะ หนูว่าอกแค่สามสิบสาม สามสิบสี่ประมาณนี้ไม่เกิน ก็ไม่ได้ดูแบบตัวใหญ่ เพราะว่าหนึ่งคือผ้ามันไม่กระดกกระเดก ผ้ามันทิ้งตัวแบบมันนิ่มทิ้งตัวลงมานะคะ แล้วก็มันเป็นทรงเขาด้วยเนี่ยค่ะ ไม่ได้ดูตัวอ้วนตัวใหญ่เลย มันก็ดูเป็นเสื้อหนูอยู่นะ และที่สำคัญคือใส่สบายมาก ตัวนี้ขอคุณแม่อกจริงแบบตั้งแต่เท่าไหร่ก็ได้เลยไปจนถึงจริงๆคือไม่เกินสี่สิบแปดใส่ได้ค่อนข้างแบบ free size จริงๆเลยค่ะ เป็นทรงนี้นะคะ ความยาวอยู่ที่ประมาณยี่สิบสี่นิ้ว จริงๆเขาเป็นหน้าสั้นหลังยาวอะค่ะ แบบต่างกันนิดนึงอะไรเงี้ย เดี๋ยวก็อนุมานว่าประมาณยี่สิบสี่นิ้ว คือเกือบคุมสะโพกเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ราคาเปิดตัวให้ลองรับไปดูสำหรับทรงประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเนื้อผ้าตัวนี้แล้วก็ทรงอันนี้เข้ามาอีกเรื่อยๆ ตัวนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท เเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท โอนชำระจะส่งให้ฟรีค่ะ เก็บปลายทางบวก ห้าสิบ บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ รอบนี้มีทั้งหมดสี่สีอะไรขึ้นที่สีไว้ให้ดูก่อนนะคะ จะมีขาว มีเบจ มีส้ม แล้วก็ตัวนี้เป็นสีน้ำตาลอมเขียวนะคะ น้ำตาลอมเขียว อ่ะ ดี ใส่สบายมาก หนูใส่ตัวที่ยังไม่ได้ซักแน่นอน เป็นตัวโชว์ ไม่คันเลย ไม่คันตัวเลยค่ะ ใส่สบายมาก เนื้อลินินเนื้อดีจริง อ่ะ เรามาดูแบบกับดูผ้ากันนะคะ เดี๋ยวส้มให้ดูผ้าก่อนนะ นี่ค่ะ น้องจะเป็นเนื้อลินินเนื้อนี้นะคะ นิ่ม อันเนี้ย นุ่มนิ่มใส่สบาย แต่ไม่บาง อันเนี้ยคือสีเบจนะคะ คือสีอ่อน เห็นไหมคะ อันนี้ส้มสอดมือเข้าไปเนี่ยไม่บางเลย ถ้าใครกังวลเรื่องความบางแบบเป็นเป็นลินินเนื้อนิ่มอะไรอย่างเงี้ยแต่จะบางไหมเนี่ย อันเนี้ยไม่บางเลย เห็นไหมคะ ไม่เห็นเลย ลางๆก็ไม่เห็น อันเนี้ยเนื้อแบบ เนื้อดีมาก คือมันนุ่มนิ่มใส่สบายแล้วก็ไม่บางนะคะ ตัวเนี้ย ใครที่กังวลเรื่องความบางไหมไม่บาง แล้วก็ตัวนี้แบบเขาจะเป็นคอกลมนะคะ จะเป็นคล้ายๆกับแขนในตัวแขนสั้นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีการ ทาน้องจะเป็นคอกลมแขนสั้นแขนในตัวแบบนี้นะคะ ตรงขอบเขาจะเป็นผ้ายืดทำขอบไม่ว่าจะเป็นคอเสื้อนะคะ จะเป็นแบบเป็นผ้ายืดทำขอบแล้วก็เป็นแขนเสื้อนะคะ ซึ่งจะมีความจำให้เล็กน้อยแบบนี้แล้วมันก็จะมีความแบบยืดยืดได้นิดหน่อยได้นิดหน่อยประมาณนี้อาจได้นะคะ แต่ว่าใหญ่ประมาณนึงเลยซึ่งว่ามันไม่มันไม่รัดแขนใครแน่นอนนะคะ ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดรัดก็ ยืดได้นิดนึงเนี่ยค่ะ ยืดได้นิดนึงนะคะ จะเป็นตัดขอบด้วยผ้ายืดทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นคอเป็นแขนเสื้อแล้วก็ตรงปลายเสื้อตรงชายเสื้อนะคะ ซึ่งชายเสื้อด้านข้างผ่าสะโพกให้ด้วยนะคะ มันจะมีความหน้าสั้นหลังยาวต่างกันนิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นชายเสื้อ ชายเสื้อก็คือจะตัดด้วยขอบผ้ายืดให้แบบนี้นะคะ ทรงเวลาใส่ออกมาแล้วมันก็คือจะมีความแบบเหมือนจำจำเข้าไปนิดนึง แต่จริงๆคือยืดได้เนี่ยค่ะ ตรงสะโพกตรงอะไรอย่างเงี้ยคือยืดได้แบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ยืดได้แบบนี้ นะคะ ผ่าด้านข้างให้นะคะ อันนี้นะคะ เนี่ยหันหลังให้ดูหันข้างให้ดูเกือบคุมสะโพกเลยความยาวนะคะ เป็นทรง oversize ที่จะจะดูลำลองก็ลำลองจะดูใส่สบายก็ใส่สบายจริงๆ แล้วก็จะดูสวยไหมสวย แล้วก็มันเนื่องด้วยความที่เนื้อผ้าอย่างที่บอกไปว่าเนื้อผ้าเขาไม่ได้เป็นเป็นลินินที่มันมีความแบบเป็นมันจะมีหลายเนื้อลินินเองมีหลายเนื้อ มันจะมีลินินอีกเนื้อหนึ่งที่มันจะแบบแข็ง กลางๆนิดนึงกระดกกระเดกนิดนึงแข็งๆนิดนึงกลางๆนิดนึงไม่ใช่เนื้อนั้น อันนี้มันจะเป็นเนื้อนิ่มทิ้งตัวนะคะ เนื้อนิ่มทิ้งตัวนิ่มมาก ผิวสัมผัสตัวนี้ไม่สากไม่หยาบไม่คันเลย แล้วก็อันนี้เนื้อเขา เนื้อเขาแล้วก็จะมีพิมพ์ลายนะคะ ซึ่งพิมพ์ลายอันนี้คืองานพิมพ์ลายของรุ่นนี้ จะเป็นพิมพ์ลายดอก สีจะไม่ได้ฉูดฉาดบอกก่อนนะคะ ว่าสีเขาจะเป็นสีโทนนี้ เขาจะเป็นสีโทนแบบว่าโทนคลาสสิกนะ สีจะเป็นสีโทนนี้ สีเขาจะเป็นสีโทนนี้นะ มันจะไม่ใช่สีแบบเข้มชัดฉูดฉาดนะคะ เขาจะเป็นสีโทนนี้ ซึ่งมันก็เป็นสไตล์ของงานเขานะคะ เป็นสไตล์ของงานเขา มันจะไม่ใช่สีแบบชัดเหมือนงานปักนะคะ มันจะเป็นพิมพ์ลายและก็สีจะเป็นสีแบบนี้ สีที่เป็นสีคลาสสิกอะค่ะ สีโทนอ่อนโทนตุ่นนิดนึงนะคะ อ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ด้านหลังก็คือจะเป็นเนื้อผ้าลินินเรียบๆแบบนี้นะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้อยากให้ลองรับไปดูนะคะ ใส่ได้แทบทุกคนหนูมั่นใจนะคะ อกจริงไม่เกินไม่เกิน สี่สิบแปด ใส่ได้ เนื้อผ้ามันนุ่มนิ่มจริงๆ เนื้อผ้ามันนุ่มนิ่มแล้วก็คือคุณแม่ดูทรง ทรงแบบทรงแบบลำลองลำลองนะคะ จะใส่ไปเที่ยวใส่ทำกิจกรรมอะไรได้หมดเลย หรือแม้กระทั่งแบบว่าใส่ไปหาหมอใส่ไปรับลูกรับหลานยังดูสุภาพเลยนะคะ เพราะว่าเนี่ย แล้วก็เพิ่มความกิ๊บเก๋ด้วยการที่ตัดขอบด้วยงานผ้ายืด ซึ่งแต่ละตัวค่ะ อย่างตัวที่ส้มใส่มาเปิดคลิปตัวนี้จะเป็นสี สีเขียวขี้ม้าแหละ มันเป็นเป็นเป็นเขียวแบบอมน้ำตาลน้ำตาลอมเขียวมันเป็นเขียวขี้ม้า เนื้อผ้าเขาจะเป็นโทนเขียวขี้ม้า ส่วนตัดขอบเขาจะตัดมาให้เป็นสีสีน้ำตาลนะคะ ออกน้ำตาล ซึ่งมันจะมีความแบบเล่น มันจะมีความทำให้มันงานมันดูมีมิติ และมันดูมีลูกเล่นยิ่งขึ้นด้วยการตัดขอบ อย่างสีน้ำตาลเหมือนกันนะคะ เวลาใส่แล้วมันก็คือจะดูมีลูกเล่นด้วยการตัดขอบอันนี้อีกอันนึงนะคะ เบจแต่เบจอาจจะตัดขอบด้วยเบจนะคะ เวลาใส่แล้วมันก็จะแบบอีกลุคนึงอีกอารมณ์นึงนะคะ อันนี้ก็แต่มันเห็นนะ มันเห็นอยู่นะคะ อันนี้เป็นผ้าสีเบจแล้วก็ตัดขอบด้วยเบจอะไรเงี้ยนะคะ ใส่สบายมาก อันนี้อยากให้ลองนะคะ อยากให้ลองดูนะคะ ถึงแม้ว่าแบบจะไม่ได้ดูแบบเป็นทางการมากๆ ใส่ไปทำธุระอะไรที่ดูเป็นทางการหรือใส่ทำงานอาจจะแบบดูชิลไป แต่ถ้าเกิดว่าใส่แบบใส่ทั่วๆไปอะค่ะ ใส่ใส่อเนกประสงค์ใส่อยู่บ้าน ใส่ไปเที่ยวกินข้าวไปเดินห้างอะไรเงี้ยได้หมดนะคะ อันเนี้ย นุ่มนิ่มใส่สบายจริงนะคะ confirm เลยจากคนที่กำลังใส่อยู่แบบตัวที่ยังไม่ได้ซักแน่นอนแต่รีดแต่รีดค่ะ ตัวนี้ค่ะก็คือแบบตัวนี้ตรงช่วงของตรงชายเสื้อมันจะมีความแบบจำเข้าสอบเข้าใช่ไหมคะนี่นะคะจำเข้าสอบเข้าแบบนี้นะมันก็ทำให้แบบเสื้อมันดูไม่เอออกไม่บานออกมันเลยทำให้ดูแบบไซส์ตั้งห้าสิบอะแต่ใส่แล้วมันดูไม่ใหญ่เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนแบบมีสะโพกใหญ่ดึงไม่ต้องกลัวมันยืดได้เนี่ยค่ะมันยืดได้นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสาวไซส์เล็กเหมือนเหมือนหนูเลยอะอกสามสามเนี่ยก็สะโพกไม่ได้ใหญ่มากค่ะมันก็จะแบบจำเข้ามันก็ทำให้เสื้อตัวนี้ทรงมันดูไม่ใหญ่มากนะคะเป็นแบบนี้นะคะอยากให้ลองรับไปนะคะพิมพ์ลายนะคะพิมพ์ลายสีออกมาแบบโทนคลาสสิกแบบนี้แล้วก็เนื้อผ้าใส่สบายมาก ตัวนี้นะคะเดี๋ยวส้มไปเปลี่ยนให้ดูอีกสองสีนะมีอีกสีหนึ่งที่ไม่ได้เปลี่ยนให้ดูแต่สามารถสั่งได้นะคะก็คือสีขาวเดี๋ยวขึ้นรูปไปให้นะคะอ่ะมีสีสีตามนี้นะคะสีที่ส้มใส่อยู่ตอนนี้คุณแม่สั่งสีเขียวขี้ม้าค่ะเป็นเขียวอมน้ำตาลนะคะเป็นเขียวอมน้ำตาลตัวนี้สวยมากตัดขอบด้วยผ้ายืดสีน้ำตาลนะคะจะเห็นเป็น two-tone แบบนี้ นะคะอ่ะตัวนี้สั่งเขียวขี้ม้าค่ะเขียวขี้ม้านะคะแล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะเดี๋ยวขึ้นรูปไปให้อีกสีหนึ่งเป็นสีขาวนะคะสีขาวสีขาวกับสีเบจมันใกล้กันนะคะสีใกล้กันมากนะคะขาวจะเป็นขาวแบบ off-white นิดนึงมันจะเป็นขาวแบบนัวๆนิดนึงไม่ใช่ขาวจั๊วนะ อ่ะแล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะสีที่สามสีเบจเดี๋ยวไปเปลี่ยนให้ดูแล้วก็สีสุดท้ายสีส้มนะคะสีส้มเดี๋ยวไปเปลี่ยนให้ดูค่ะก็ถ้าเกิดใครสนใจตัวนี้รหัสหนึ่งศูนย์ห้านะคะและตามด้วยสีได้เลยสีนี้สีเขียวขี้ม้าค่ะ รหัสหนึ่งศูนย์ห้าค่ะสีที่ใส่อยู่ตอนนี้จะเป็นสีเบจนะคะสีเบจเดี๋ยวขึ้นชื่อสีไว้ให้ด้วยนะคะสีที่ใส่อยู่ตอนนี้จะเป็นสีเบจนะคะมันจะใกล้กันระหว่างขาวกับเบจนะต่างกันนิดนึงนะคะอันนี้จะเป็นเบจหรือสีลินินธรรมชาตินะคะลายปักสีอะไรใดๆของลายปักเหมือนกันทุกอันนะคะจะเป็นตามนี้นะคะเบจนะคะผ้ายืดที่ใช้ตัดขอบนะคะตรงคอตรงแขนแล้วก็ตรงชายเสื้อก็จะใช้เป็นสีเบจเหมือนกันนะคะก็จะเป็นโทนประมาณนี้อย่างที่บอกไปว่าดีไซน์ของตัวนี้ค่ะเขาจะใช้ผ้ายืดแล้วก็ดีไซน์มันจะเหมือนสอบเข้านิดนึงตรงช่วงปลายเสื้อตรงช่วงชายเสื้อมันทำให้มันดูแบบมันดูไม่ใหญ่มันดูไม่โคร่งจนเกินไปแล้วก็เนื้อผ้าที่ทิ้งตัวด้วยนะคะไม่กางกระดกกระเดกเนาะอันเนี้ยใส่เสื้อห้าสิบในการรีวิวอยู่นะคะมันมีไซส์เดียวเป็น free size เนาะเพราะว่าแขนเขาจะเป็นอันเนี้ยเหมือนแขนในตัวนะคะแต่มันดูไม่ใหญ่เลยนะอันนี้อันนี้คือทรงเขานะคะ อันนี้ด้านข้างเนาะผ่าสะโพกให้ด้วยนะคะ อันนี้คือลายเขานะคะพิมพ์ลายในตัวนะแต่ว่าจะเป็นลายนี้นะคะ ด้านหน้าค่ะ อันนี้จะเป็นงานด้านหลังนะคะ อยากได้เสื้อที่เป็นทรงลำลองลำลองนิดนึงใส่สบายๆไม่รัดไม่ฟิตไม่เข้ารูปแต่อยากได้ผ้าเนื้อดีนิดนึงก็รุ่นนี้นะคะใช้ลินินแท้มาทำให้นะคะ สีนี้สีเบจค่ะ รหัสหนึ่งศูนย์ห้าค่ะและก็สีนี้เป็นสีส้มนะคะเป็นสีส้มของจริงออกส้มชาไทยนะคะออกส้มชาไทยแล้วก็ตัดขอบด้วยสีน้ำตาลตัดขอบด้วยผ้ายืดสีน้ำตาลนะคะ ตรงชายเสื้ออาจจะไม่เห็นนะคะนี่ตัดขอบด้วยผ้ายืดสีน้ำตาลนะคะตัวนี้นะคะสีส้มนะพิมพ์ลายเดียวกันสีเดียวกันนะคะอันนี้อาจจะแบบดูกลืนไปนิดนึงนะคะโทนนี้ใส่แล้วขาวอะโทนนี้ใส่แล้วขาวอะนี่ จะเป็นประมาณนี้นะคะสีส้มนะอันนี้นะคะ อันนี้เป็นรูปแบบใหม่นะคะเดี๋ยวจะมาอีกเรื่อยๆแต่แบบเป็นผ้าประมาณนี้เดี๋ยวจะมาอีกนะคะเนื้อผ้าเป็นลินินนะคะตัวนี้เป็นลินินที่มันเนื้อไม่แข็งไม่กระโดดกระเดกแล้วก็ไม่กางแต่อย่างที่ให้สอดนิ้วไปให้ดูนะคะไม่บางอันนี้ไม่บางเลยนะคะก็เหมาะ แบบกับเนื้อผ้าน่าจะเหมาะกับฤดูกาลที่มันเป็นปลายฝนต้นหนาวแล้วเดี๋ยวจะหนาวแล้วนะคะอันนี้ก็ไม่ได้บางขนาดนั้นนะคะก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะคะ นี่นะ สีส้มนะคะ รุ่นนี้จะมีทั้งหมดสี่สีนะคะ มีขาวขึ้นรูปไปให้ขาว ขอไม่เปลี่ยนให้ดูนะ เพราะว่าขาวกับเบจจะใกล้กันเลย ขาวนะคะ เบจนะคะ สีส้มที่ใส่อยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็สีแรกสวยเก๋มาก สีน้ำตาลอมเขียวหรือเขียวขี้ม้านะคะ มีทั้งหมดสี่สีนะ เป็น free size ค่ะคุณแม่ค่ะ เป็นเหมือนแขนในตัว เขาจะเป็นไซส์แบบ oversize แบบนี้ วัดวัดอกเสื้อได้ ห้าสิบ นิ้วเลยนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปด้วยแบบด้วยอะไรมันทำให้แบบมันดูไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะคะ ขอคุณแม่อกจริงตั้งแต่เท่าไหร่ก็ได้ไปจนถึงไม่เกิน สี่สิบแปด ใส่ได้ ซึ่งหนูเองอกแค่ สามสิบสาม ก็กำลังใส่เสื้อ ห้าสิบ ในการรีวิวอยู่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นครั้งแรกที่ลองเป็นผ้าลินินเนื้อนี้ แล้วก็พิมพ์ลายสไตล์นี้มานะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ รหัส หนึ่งศูนย์ห้า ค่ะ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เดี๋ยวส้มแปะรูปไปให้ท้ายคลิปนะคะ แขนความยาวเขาจะประมาณสอง สองส่วน ประมาณแขนสั้นนั่นแหละ ประมาณนี้นะคะ มันจะเป็นทรงแบบ oversize ปล่อยๆลำลองลำลองเนาะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ลองดูเนื้อผ้าตัวนี้นะคะ เป็นผ้าลินินพิมพ์ลายแบบใหม่นะคะ แล้วก็เป็นทรงใหม่ด้วยนะคะ ฝากรุ่นนี้ไว้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ส้มแปะรูปไปให้ค่ะ